ใดนะครับที่หารถยนต์ Chevrolet Cruze แล้วอยากได้เครื่องดีเซลคันนี้ ปี สองพันสิบสอง เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลครับ อันนี้เป็นตัวล่าสุดหรือตัวสุดท้ายเขาเรียกว่ารุ่นเทอร์โบนาคันนี้สภาพสีโดยรวมเนี่ยจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมให้อยู่ประมาณสัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีอะไรน่าสนใจไหมราคาขายเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับผมอ่ะ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับรถยนต์เข้าใหม่นะครับหนึ่งคันนะครับเป็น Chevrolet Cruze นะครับ Cruze คันที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยต้องบอกเลยนะครับเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับเป็นรถที่ถ้าดูจากหน้าตาแล้วก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันที่ที่มันจะแตกต่างคือมันสเปคมันแตกต่างแน่นอนนะครับเพราะว่าคันข้างหลังผมเนี่ยเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับท่านใดนะครับที่หารถยนต์ Chevrolet Cruze แล้วอยากได้เครื่องดีเซลคันนี้ มาแล้วนะครับและที่สำคัญดีเซลที่เรามีจริงๆ Cruze มันมีเครื่องยนต์ดีเซลด้วยกันทั้งหมดสองตัวนะครับอันนี้เป็นตัวล่าสุดหรือตัวสุดท้ายเขาเรียกว่ารุ่นเทอร์โบนานั่นเองนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีอะไรน่าสนใจไหมราคาขายเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับผมอ่ะไป สำหรับนะครับ Chevrolet Cruze คันที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นรุ่น LTZ นะครับต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นดีเซลมีสเปคเดียวคือรุ่น LTZ นะครับ รถเนี่ยถ้าหาใช้งานอยู่นะครับคันนี้สภาพสีโดยรวมเนี่ยจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมให้อยู่ประมาณสัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีของเขาเนี่ยก็เรียบร้อยได้สเปคพิเศษนี่ LTZ แต่มันจะเป็นตัวที่ยังไม่ใช่ minor change ก็คือเป็นตัวปี สองพันสิบเอ็ด เพราะว่า minor change ส่วนใหญ่ดูปี สองพันสิบสาม ดูโชว์เครื่องยนต์เลย ที่บอกว่ามันไม่เหมือนกันคือต้องดูตัวนี้นี่นะครับให้ดูเลยนะครับเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับจะเขียนบอกเลยว่า เทอร์โบดีเซลนะครับแล้วเป็นรุ่นเทอร์โบหน้านั่นหมายถึงเทอร์โบเนี่ยมาอยู่ข้างหน้า ถ้าเป็นรุ่นเก่าเป็นรถที่เป็นเครื่องดีเซลเป็น generation ที่หนึ่งมันจะไม่ใช่เครื่องหน้าตานี้นะครับอันนี้เป็นพัฒนามาแล้วนะ ท่านใดหารถสเปคแบบนี้นะครับเป็นดีเซลไม่เอาเบนซินเล่นดีเซลคันนี้ก็เล่นได้เลย เป็นรถไม่ใช่รถมือเดียวนะครับรถมารถสามเจ้าของโดยรวมรถเนี่ยก็ถือว่าเรียบร้อยเล่นได้นะครับราคาที่เราขายอยู่ก็แค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็มันจะเป็นนั้นได้รายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวโทรสอบถามกันเพิ่มเติม ใครที่เล่น Cruze นะครับออยเครื่องเช็คเรื่องของออยนะครับว่ามันแตกหรือเปล่าเกียร์พังไหมนะครับแล้วก็ อุปกรณ์อื่นๆใช้งานได้ไหมสามสี่สิ่งนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับถามว่าซื้อรถรุ่นนี้ไปแล้วมีศูนย์ไหมศูนย์ไม่มีแล้ว ท่าน search เฟซบุ๊กเลยนะครับว่าอู่ซ่อมรถยนต์เชฟโรเลตนะครับที่เป็นอู่ซ่อมยี่ห้อนี้โดยเฉพาะมีขึ้นพับเลยนะครับลองดูว่ามันอยู่ใกล้ท่านไหม อะไรก็ search คำว่าอะไรเชฟโรเลตในใน Facebook ก็ได้นะครับใน Marketplace ก็ได้นะครับก็จะขึ้นมาให้ท่านเลือกซื้อหรือใน Shopee ก็มีขายนะเยอะแยะนะครับ Lazada ก็มีนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าคันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยผมจะบอกว่าผ่านการ service หม้อน้ำเปลี่ยนใหม่มาให้แล้ว เทอร์โบ ปกติบางรุ่นบางคันหอนนะครับคันนี้ก็ไม่หอนนะครับปกตินะครับแล้วก็พวก oil ต่างๆก็เช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับและที่สำคัญเกียร์ทำมาให้แล้วนะครับเพิ่งทำมาให้นะครับเพราะฉะนั้นเกียร์ oil หม้อน้ำต่างๆดูแลมาให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงแล้วนะครับเติมน้ำมันขับเลย สีผ่านการเก็บสีมาแล้วในบางชิ้นนะครับฝากระโปรงเก็บมาให้แล้วนะครับกันชนหน้าอะไรพวกนี้มันเคยมีทำสีมาแล้วร่องรอยมีอยู่ประมาณนี้แต่เราให้ดูพวกสภาพการใช้งานเครื่องยนต์ต่างๆมันยังโอเคอยู่นะครับเราก็เพิ่ง service มาให้มันมีสองใบใบหนึ่งประมาณสี่หมื่นอีกใบนึงก็ประมาณหมื่นกว่าบาทว่าสามสี่หมื่นทำมาให้แล้วนะไปข้างในดีกว่าฟิล์มที่ใส่อยู่เดิมเนี่ยตึบเลยต้องบอกแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ชอบรถเป็นสีดำเจ้าของถ้าเดิมใส่ฟิล์มมามืดเลยนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับที่ปรากฏอยู่นะครับสองแสนห้า เครื่องยนต์แบบนี้หายากและราคาผมขายผมขายไม่แพงนะผมขาย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเองลองเปรียบเทียบราคาดูก่อนได้นะครับราคาผมขายเท่าเครื่องเบนซิน service อะไรต่อหรือต้องการเฮ้ยอาการเก่ามันมีปัญหาอะไรยังไงก็ไปที่อู่เดิมได้เลยนะครับมีบิลให้นะ อุปกรณ์ต่างๆรถก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับไม่มีโทรมนะครับอ่ะดูเบาะหลังนะครับดูสภาพของเบาะที่นั่งหลังนะครับว่าเรียบร้อย ก็ผ้าหลังคาต่างๆนะครับดูด้วยนะครับเวลาที่เราจะซื้อรถนะครับว่าเรียบร้อยไหม นี่รางน้ำฝนนะครับซ้ายขวานี่เดิมๆเลย อย่างอะไรนะครับหลุมเครื่องมือต่างๆก็มีครบนะครับประมาณนี้ นะ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่หาสเปคนี้อยู่นะครับอยากรู้รายละเอียดรถก็ให้ดูแล้วนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ รถนะครับถ้า อยากได้ใหม่กว่านี้ก็มีนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินราคาขาย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับมีให้เลือกนะครับเชฟโรเลตก็จะมีประมาณนี้นะครับ สี่ห้า คันนะครับแต่คูดถ้าดีเซลมีคันเดียวก็นะครับสำหรับ ท่านใดนะครับที่สนใจ อยากจะถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นี่เลยนะครับหรือไม่อยากโทรก็อยากจะ add ไลน์ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นตามนี้เลยนะครับ ที ที สามสอง เอฟ ซี นะครับท่านทักท่านเมมแล้วก็ท่านก็ทักส่งสติกเกอร์แล้วก็สอบถามนะครับเดี๋ยวมีทีมงานคอยตอบให้นะครับผมนะ สำหรับท่านใดที่อยากมาดูรถจริงนะครับแล้วก็มาทดลองขับอยากรู้ว่าร้านเราอยู่ที่ไหนนะครับร้านเราอยู่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้านะครับซอยสามสิบเก้าสวนหลวงรเก้าแถวแถวศรีนครินทร์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ก็หาไม่ยากนะครับ search จาก Google Map ว่าสามสิบสอง Auto Car ก็ได้นะครับขึ้นให้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ผม แล้วก็ทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ